รู้ไหมครับว่าเทรนด์โลกกำลังเปลี่ยนกลุ่ม Luxury Brand เขาไม่ได้ดูว่าแพงแค่ไหน แต่เขาดูว่าปลอดภัยแค่ไหนด้วย ซึ่งตอนนี้ความเป็น Luxury Van เขามองความ safety ปลอดภัยในชีวิตเป็นอันดับต้นๆ และตอนนี้ผมอยู่กับทาง Mercedes-Benz Van ถึง 3 คัน เรามาดูว่ารถ 3 คันนี้จะตอบโจทย์ยังไง ไปดูกันครับ Vito ก็จะเป็นรถหรูขนาดกลางดีไซน์สไตล์รถยุโรปส่วนความสูงเนี่ยก็พอประมาณนะครับจะไม่ได้สูงมาก ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็จะลักษณะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับไฟท้ายก็จะเป็น LED แนวตั้งแบบนี้ แล้วก็มีไฟเบรกอยู่ตรงกลางนี้ครับรถรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับการรับส่งคนในองค์กรหรือบริษัท ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือผู้บริหารนะครับภายในก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็ค่อนข้างสะดวกสบายเลยสำหรับ Mercedes-Benz Vito แล้วเขาให้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เน้นเรื่องความปลอดภัยมาแบบไม่กักเลยครับ และมีความเคร่งครัดพิถีพิถันในการออกแบบตามมาตรฐานรถยุโรปกว่าที่จะผลิตออกมาได้ 1 คัน เรามาดู V-Class กันนะครับ V-Class ก็จะเป็นรถตู้ขนาดกลางเพิ่มความหรูหราโดยมีการใส่โครเมียมที่กระจังหน้าแบบนี้ลิ้นหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับส่วนด้านข้างจะให้ล้อมาเป็นขนาด 19 นิ้วมีความหรูหรามากขึ้น และด้านข้างครับจะมีการตกแต่งด้วย trim ของโครเมียมแบบนี้ครับแล้วมี rack หลังคาออกมา เข้ามาภายในได้ความหรูหราสไตล์รถเยอรมัน ไม่ว่าจะเป็น trim ลายไม้แบบนี้ ตัดกับช่องแอร์ที่เป็นโครเมียมแบบนี้ฮะ แล้วก็จะมีจอขนาดใหญ่ เชื่อมยาวมากับจอดิจิตอลขนาดใหญ่แบบนี้ฮะ ตัวแอร์สามารถปรับด้วยปุ่มปรับตรงนี้ พร้อมกับมีตัว touchpad นะครับ เอาไว้ control ที่ตัวจอด้านบนได้แบบนี้เลย ด้านหลังนะครับ คุณจะได้เบาะ VIP คู่แบบนี้เป็นแบบ Super VIP นะครับ สามารถปรับไฟฟ้านะยืนนั่งตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็มีร้อนมีเย็นด้วยครับ มีลมเป่าได้ พร้อมกับเครื่องเสียง super high-end นะครับ Burmester แบบนี้ รถคันนี้เหมาะกับการเดินทางเป็นแบบครอบครัวนะ และยังมีความปลอดภัยในระดับมาตรฐานเยอรมันด้วย Sprinter ก็คือรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในคลาสของทาง Mercedes-Benz ครับ แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็คือขนาดของ Sprinter ครับ มันใหญ่มากขนาด V-Class ยังแค่นี้เอง แต่คันนี้ผมกระโดดก็ยังไม่ถึงครับ ดูความยาวจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังดิโอ้โหมันใหญ่มากๆครับ เรามาดูด้านหลังครับก็จะมีประตูซ้ายขวาแบบนี้ เปิดแบบตู้กับข้าวครับ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่แบบนี้เลย เก็บได้ทั้งหมู่บ้าน แล้วก็สามารถบิวตู้เย็นไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือจะบิวห้องน้ำตรงนี้ก็ยังได้ และไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงแม้รถคันนี้จะใหญ่ แต่เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลัง ภาพกล้อง 360 ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เห็นชัดๆเลย เรามาดูภายในกันครับ แค่เดินเข้ามา ผมยืนได้ภายในรถตู้คันนี้ครับ ผมสูง 185 นะ นี่ยังเหลือนะครับ รถคันนี้เหมาะกับดาราซูเปอร์สตาร์หรือคนที่ต้องการความเป็น VIP ที่สุด เพราะรถคันนี้สามารถ modify ต่างๆ ให้เป็น super luxury ได้ ไม่ว่าคุณจะกั้นส่วนต่างๆ หรือทำเป็นบ้านเคลื่อนที่ก็ยังได้ อย่างคนที่ผมรู้จักอย่างดีเจภูมิเนี่ยเขาก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่เอาไป modify ฉากกั้นตรงกลางนะใส่ทีวีกั้นระหว่างคนขับ พร้อมกับสามารถบิวให้รถตัวเองบางครั้งก็เป็นห้องนอนได้ด้วยเพราะรถตู้พรีเมียมไม่ใช่แค่ความสะดวกสบาย แต่แท้จริงแล้วคือความปลอดภัยที่รถเหล่านี้มีให้ Safety is the true luxury และที่ผมชอบ Mercedes-Benz Van เพราะว่าเขามีระบบตัวช่วยหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hill Start Assist เป็นการช่วยให้รถ start บนทางลาดชันได้ง่ายขึ้น ไม่ช่วยให้รถไหลกลับ และเห็นรถคันใหญ่ๆแบบนี้เราไม่ต้องห่วงเลยเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดแล้วเจอลมแรงๆมาปะทะด้านข้างว่ารถเนี่ยจะเสียการทรงตัว เพราะเขามีระบบ Cross Wind Assist ที่จะทำให้รถเนี่ยอยู่ในเสถียรภาพที่เกาะถนนได้ดีที่สุด Adaptive Brake Light เวลาเราขับรถคันนี้อยู่ แล้วเราต้องเบรกฉุกเฉินแรงๆ ระบบก็จะมีการกระพริบไฟเบรกเพื่อเตือนให้คนที่ขับมาข้างหลัง รู้ว่าเราเบรกแบบฉุกเฉินเพื่อเพิ่มความปลอดภัย เจอถนนเปียกหรือถนนลื่นก็ยังมั่นใจได้ว่าเขามีระบบ ESP รองรับ ซึ่งระบบเนี้ก็จะรักษาเสถียรภาพในการทรงตัวของรถ ความปลอดภัยทั้งหมดที่ Mercedes-Benz ให้นี่แหละคือความ Luxury ที่แท้จริง แล้วเพื่อนๆคิดว่าผมจะนั่งเบาะไหนดีครับ ถ้าวันธรรมดาผมก็คงจะนั่งข้างหลังแบบนี้นะครับ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ผมได้นั่งหน้าครับเพราะผมกลายเป็นคนขับประจำบ้านไปแล้ว